วันนี้เวลา 8.46 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย ครั้งที่ 44 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย อุปนายกสภาสถาบัน นำผู้ช่วยศาสตราจารย์กนกวรรณ สุวรรณปฏิกร อธิการบดีสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว ในโอกาสเข้าปฏิบัติหน้าที่ และพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิการบดีพร้อมด้วยกรรมการสภาสถาบัน และคณะผู้บริหารสถาบัน เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2566 จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันครั้งที่ 44 มีระเบียบวาระพิจารณาอาทิ รายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการบริหารงานบุคคล สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย ประจำปี 2565 รายงานผลการดำเนินงานสภาวิชาการ ประจำปี 2565 และแนวทางการขับเคลื่อนของสภาวิชาการในปี 2566 ร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย กับ Dr. Von Orner Children Hospital Klinikum der Universität München หรือ LMU Ludwig Maximilian University สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี การขออนุมัติสำเร็จการศึกษาของผู้เข้าอบรมหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลผู้ป่วยบาดแผลออสโตมีและควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ ประจำปี 2565 และการขออนุมัติแต่งตั้งรองอธิการบดี ทั้งนี้สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี 2457 โดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เป็นสถาบันแห่งแรกที่เปิดสอนหลักสูตรวิชาการพยาบาลในประเทศไทย ที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้าน และได้ดำเนินงานตามพันธกิจของสถาบันอุดมศึกษาที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์สถาบันสภากาชาดไทยและประเทศชาติก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ในการผลิตบุคลากรทางการพยาบาลให้มีคุณภาพและศักยภาพ ในการทำคุณประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์กอบด้วยคุณธรรมและสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งวิสัยทัศน์ระยะ 10 ปีตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2570 เพื่อเป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นสูง ที่มีผลผลิตทางวิชาการ นวัตกรรม ที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติและนานาชาติ มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตพยาบาลให้เป็นนักปฏิบัติเชิงรุก บนพื้นฐานมนุษยธรรม โดดเด่นในด้านผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ประสบสาธารณภัย